สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำข้าวต้มมัดกลอยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกล้วย มีกลอย มีถั่วดำ มีมะพร้าวทึนทึก มีเกลือ มีแป้งข้าวเหนียว มีน้ำตาล มีกะทิค่ะ เราจะนำกลอยที่เราสั่งมาจากเพจนะคะ ล้างทำความสะอาดสักห้าน้ำนะคะ ล้างแล้วก็เทออกแล้วจนน้ำที่เราล้างใสดีนะคะ ล้างไปก็ซาวไปบีบน้ำออกค่ะ เราจะล้างแบบนี้เพื่อให้ยางของกลอยออกแล้วก็ไม่ได้มีความคันอะไรนะคะ แต่จริงๆเขาก็หมักมาแล้วมันก็ไม่คันแล้วล่ะ แต่เรามาล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นก็นำมาใส่ภาชนะที่เราจะทำในการคลุกนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ก็นวดนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมเกลือ น้ำตาล จากนั้นเราก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ ค่อยๆเติมลงไปค่ะ เติมลงไปก็นวดไปนะคะ นวดจนน้ำตาลมันละลายนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวเหนียวที่เรานึ่งสุกแล้วใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่มะพร้าวทึนทึกลงไป แล้วก็ค่อยๆเพิ่มกะทิไปเรื่อยๆค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใส่กะทิไปเรื่อยๆจนกะทิหมด มันก็จะแฉะๆนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะพร้าวที่เหลือลงไปอีก ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ใส่ถั่วดำที่เราต้มแล้วนะคะ ต้มจนเปื่อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็เพิ่มกะทิเข้าไปอีกค่ะ เพิ่มกะทิไปเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มน้ำตาล เพราะเราค่อยๆใส่นะคะ เรายังไม่ใส่หมดทีเดียว ก็คนไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อยๆจนน้ำตาลหมด จนเครื่องปรุงที่เราให้ไว้หมดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าข้าวแฉะนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดูดน้ำเข้าไปค่ะ แค่นี้เราก็คลุกเสร็จแล้วเราก็เตรียมห่อได้เลยค่ะ หั่นกล้วยให้เป็นชิ้นนะคะ จะชิ้นยาวชิ้นสั้นก็ตามใจนะคะ วันนี้แอดมินจะห่อแบบชิ้นใหญ่ให้ดูนะคะ ก็พับลงมาแบบนี้ แล้วก็พับ แล้วก็ทำเป็นจีบด้านหลัง แล้วพับเข้ามานะคะ ทั้งสองด้าน แล้วก็นำไปนึ่ง เดี๋ยวจะห่อแบบกล้วยสั้นให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้คือตัดกล้วยให้สั้น กล้วยแนะนำว่าให้ใช้กล้วยที่งอมๆนะคะ จะมีรสหวานแล้วก็อร่อยมากๆ ก็พับเหมือนกันค่ะ จากนั้นเรานำไปนึ่งนะคะ ใช้ไฟแรงๆ น้ำเดือดๆ นึ่ง ห้าสิบ นาทีถึง หกสิบ นาทีก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ เป็นเมนูที่แปลกใหม่แต่อร่อยมากๆค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ